คำแนะนำเมื่อเจอญิน ในซอฮีฮ์มุสลิมมีการรายงานว่า ท่านอบูซะอีดอันคุตรีรอดิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ฉันได้ยินศาสนทูตมุฮัมมัดศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ในมาดีนะห์นั้นมีกลุ่มของญินที่กลายเป็นมุสลิม ดังนั้นใครก็ตามที่เห็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตขอให้เขากล่าวเตือนพวกมัน3 ครั้ง จากนั้นหากว่ามันยังคงปรากฏให้เห็นอยู่เขาก็จงฆ่ามันเสีย เพราะแท้จริงมันคือมารร้ายชัยตอนอน คำว่าลักษณะของสิ่งมีชีวิตในที่นี้ หมายถึงประเภทของงูชนิดต่างๆ ที่ปรากฏภายในบ้านเรือนพวกมันไม่ควรถูกฆ่า จนกว่าพวกมันจะได้รับการเตือน3 ครั้ง เพราะพวกมันอาจจะเป็นญิน ดูคอรีฟอันหะดีษโดยอิบนุกะซีด อันนาวาวีกล่าวว่ามันมีความหมายว่า หากว่าพวกมันไม่หายไปภายหลังจากที่ได้รับคำเตือน นั่นหมายความว่าพวกมันไม่ใช่ประเภทของสิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยภายในบ้าน และพวกมันไม่ใช่ญินที่กลายเป็นมุสลิม หากทว่านั่นคือชัยฏอน ดังนั้นจึงไม่มีบาปอันใดแก่ตัวท่านหากว่าท่านจะฆ่ามัน และอัลลอฮ์มิทรงเคยให้หนทางใดแก่ชัยฏอนในการที่จะมีอำนาจเหนือท่านด้วยการแก้แค้น ซึ่งต่างจากสิ่งมีชีวิตงูและญินที่กลายเป็นมุสลิมแล้ว และอัลลอฮ์ทรงรู้ดียิ่ง ชัดมุสลิม และยังมีอีกหลายๆเหตุการณ์เชคคุนอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวว่าญินอาจจะปรากฏตัวในรูปร่างของคนหรือสัตว์ ดังนั้นพวกมันอาจจะปรากฏตัวในรูปร่างของงูหรือแมลงป่อง เป็นต้น หรือในรูปร่างของอูฐวัวควายแกะม้าล่อและลา หรือในรูปร่างของนก หรือรูปร่างของมนุษย์เช่นนี้ชัยฏอนได้มายังชาวกุเรช ในรูปร่างของสุรอกออิบนุมาลิก อิบนุยุซัม เมื่อพวกเขาต้องการที่จะเดินทางไปยังบาดัด ญินได้ทำให้คนหลายคนหลงทางด้วยการปรากฏตัวในรูปร่างของอัลลิยา นักบุญและบรรดาคนดีทั้งหลาย เชคคุนอิสลามกล่าวว่าชัยฏอนมักจะปรากฏตัวในรูปร่างของบุคคลที่ถูกวิงวอน กราบไหว้ หรือถูกร้องขอความช่วยเหลือหากว่าบุคคลนั้นเสียชีวิตไปแล้ว หรือบางครั้งแม้ว่าเขาผู้นั้นจะยังมีชีวิตอยู่ก็ตาม โดยที่ผู้ที่วิงวอนขอความช่วยเหลือไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาร้องขออยู่เป็นญิน แท้จริงแล้วชัยฏอนนั้นสามารถปรากฏตัวในรูปร่างของคนเหล่านั้น และบรรดามุชริกที่ไม่ได้รับทางนำผู้ซึ่งกำลังแสวงหาความช่วยเหลือจากบุคคลนั้นๆ อาจคิดว่าบุคคลนั้นๆตอบรับการร้องขอจากเขา ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันคือชัยฏอน เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับกุฟฟาร์ผู้ที่ไม่ใช่มุสลิม ผู้ซึ่งแสวงหาความช่วยเหลือจากผู้ที่พวกเขาคิดว่าเป็นคนดี ไม่ว่าคนนั้นๆจะเสียชีวิตหรือมีชีวิตอยู่ก็ตาม เช่นเดียวกับชาวคริสเตียนที่แสวงหาความช่วยเหลือจากนักบุญอื่นๆของพวกเขา และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกับบรรดาผู้ที่ถูกเรียกว่ามุสลิม ที่ทำการชิริกนับถือพระเจ้าหลายองค์ และปฏิบัติตามในหนทางที่ผิด ด้วยการแสวงหาความช่วยเหลือจากผู้ที่เสียชีวิต หรือผู้ที่ไม่อยู่แล้ว ชัยฏอนได้ปรากฏตัวต่อพวกเขาในรูปร่างของผู้ที่เขากำลังร้องขอความช่วยเหลือ โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวว่า สิ่งที่พวกเขาขออยู่นั่นคือชัยฏอน มีคนมากกว่าหนึ่งคนที่บอกฉันว่า พวกเขาได้เคยขอความช่วยเหลือจากฉัน อิบนุตัยมียะห์ และแต่ละคนบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป ฉันจึงบอกพวกเขาแต่ละคนว่าฉันไม่ได้ตอบรับการร้องขอความช่วยเหลือของใคร และฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเขากำลังขอความช่วยเหลือจากฉันอยู่ มีการกล่าวว่านี่คงจะเป็นมาลาอิกะห์แต่ฉันตอบไปว่ามาลาอิกะห์ไม่ให้ความช่วยเหลือต่อมุชริกหรอก หากทว่าชัยฏอนต่างหากที่ปรารถนาที่จะทำให้พวกเขาหลงทาง หนึ่งในหนทางที่ดีที่สุดที่มุสลิมจะสามารถขอความช่วยเหลือ ให้พ้นจากบรรดาชัยฏอนมารร้ายได้ คือการสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองด้วย อัสกาส ถ้อยคำแห่งการรำลึกถึงอัลเลาะห์และการอ่านอายะกุดซี ดังที่มีการแจ้งไว้ในหะดีษข้างต้นที่บอกเล่า โดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ เนื้อหาบทความอับดุลเลาะห์ชุ่มจำรัส อัลฮัมดุลิลละหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทำให้เรารู้จักญินและวิธีป้องกัน หวังว่าเราจะนำไปอามานเพื่อรักษาตัวเราและคนที่เรารัก อินชาอัลเลาะห์